Hello, ladies and gentlemen. Welcome in the world of Fern Paper Soap. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงรีซามามะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงนูซาฮารามะเซง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอายุดาราเม ทางกลุ่มภูมิใจนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องสบู่กระดาษจากเฟิร์น เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันโรคโควิด-19 ได้มีการแพร่ระบาดทั่วประเทศไทยทำให้มียอดผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก แม้ว่าปี 2023 โรคโควิด-19 ไม่ได้มีความรุนแรงเทียบเท่ากับปี 2019 แต่เชื้อโควิด-19 มีการพัฒนาสายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาทำให้ต้องติดตามเฝ้าระวังอยู่เสมอ ส่งผลต่อธุรกิจหลายภาคส่วน ทั้งธุรกิจขนาดเล็กและขนาดใหญ่ และผู้คนใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไป ผู้คนใช้ชีวิตในรูปแบบ New Normal ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา กินร้อนช้อนกลางและล้างมือ เพื่อกำจัดแบคทีเรียที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าที่อาจเข้าสู่ร่างกาย จากผลการวิจัยพบว่าการล้างมือเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ดีที่สุด ผู้คนจึงนิยมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แต่สำหรับบางคนเมื่อล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทำให้มือแห้ง หรือในบางคนเกิดอาการแพ้เจลแอลกอฮอล์ขั้นรุนแรงทำให้เกิดผิวลอก เกิดอาการระคายเคือง ผิวมือบางขึ้น เป็นต้น ทางกลุ่มจึงเล็งเห็นว่าควรผลิตผลิตภัณฑ์ที่แก้ปัญหาสำหรับผู้ที่แพ้เจลแอลกอฮอล์จึงคิดค้นการผลิตสบู่ และทางกลุ่มได้เล็งเห็นทรัพยากรในท้องถิ่น คือเฟิร์นที่ชื่อว่าปรงไข่ เนื่องจากเฟิร์นหรือปรงไข่ในหมู่บ้านมีจำนวนมาก พบได้ในท้องถิ่น และสามารถนำมาดัดแปลงเพิ่มมูลค่า จึงคิดค้นการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง เรื่องสบู่กระดาษจากเฟิร์นสำหรับล้างมือ
การทดลองครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบชนิดของสารจากธรรมชาติที่สามารถลอกเส้นใบของเฟิร์น ข้อที่ 2 เพื่อเปรียบเทียบชนิดของสารฟอกสีจากธรรมชาติที่สามารถฟอกสีเส้นใบของเฟิร์น ข้อที่ 3 เพื่อเปรียบเทียบความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่สามารถลดฟองอากาศในสบู่ สำหรับการทำโครงงานครั้งนี้ ทางกลุ่มได้เปลี่ยนมาใช้สารที่ไม่เป็นพิษต่อร่างกาย ในกระบวนการผลิตแทน เพื่อตอบโจทย์คนรักสุขภาพ และไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย จากการสืบค้นข้อมูลพบว่าในขั้นตอนการลอกเส้นใบมักจะใช้โซดาไฟในการลอกเส้นใบ ซึ่งถ้าเรารับโซดาไฟเข้าไปในร่างกายก็จะเป็นอันตราย ทางกลุ่มจึงสนใจที่จะศึกษาชนิดของสารจากธรรมชาติ ที่สามารถลอกเส้นใบของเฟิร์นคือ มีความเป็นเบส สารที่เรานำมาทดลองมี 3 ชนิดได้แก่ 1. ปูนขาว 2. ผงถ่านและ 3. ผงฟู ซึ่งสารทั้ง 3 ชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย หาได้ง่าย อีกทั้งยังมีราคาที่ไม่สูงมากอีกด้วยค่ะ โดยวิธีการทดลองมีดังนี้ เตรียมปูนขาว ผงถ่าน และผงฟู ความเข้มข้นร้อยละ 5 โดยมวล ปริมาณ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร จากนั้นเตรียมน้ำเปล่าจำนวน 3 กลุ่ม กลุ่มละ 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร กลุ่มที่ 1 ผสมกับน้ำปูนขาว กลุ่มที่ 2 ผสมกับน้ำผงถ่าน กลุ่มที่ 3 ผสมกับน้ำผงฟู เตรียมเฟิร์นคือโปรงไข่จำนวน 3 กลุ่ม กลุ่มละ 10 ใบ จากนั้นนำเฟิร์นใส่ในของเหลวที่เตรียมไว้ กลุ่มที่ 1 นำเฟิร์นใส่ในน้ำปูนขาว กลุ่มที่ 2 นำเฟิร์นใส่ในน้ำผงถ่าน กลุ่มที่ 3 นำเฟิร์นใส่ในน้ำผงฟู ต้มเป็นเวลา 1 ชั่วโมง เมื่อครบ 1 ชั่วโมงนำออกจากสารช่วยลอกเส้นใบล้างน้ำให้สะอาด แล้วขัดสันของใบด้วยแปรงสีฟัน ทิ้งไว้ให้แห้ง และสังเกตการลอกของเส้นใบ จากการทดลองพบว่าสารจากธรรมชาติที่สามารถลอกเส้นใบได้ดีที่สุดคือปูนขาวค่ะ ซึ่งสามารถลอกออกได้ง่ายที่สุด รองลงมาคือผงฟูและผงถ่านตามลำดับค่ะ
จากการทดลองที่ผ่านมานะคะ จะพบว่าสีของเฟิร์นยังมีสีเข้ม ทางกลุ่มจึงสนใจชนิดของสารฟอกสี และจากการสืบค้นข้อมูล พบว่าในขั้นตอนของการฟอกสีเส้นใบนิยมใช้ไฮเตอร์ในการฟอกสีให้มีสีขาว แต่ไฮเตอร์มีกลิ่นที่แรงและกัดกร่อนสูง ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ผลิตและผู้อุปโภคบริโภคในระยะยาว ทางกลุ่มจึงสนใจที่จะศึกษาชนิดของสารฟอกสีจากธรรมชาติ ที่สามารถฟอกสีเส้นใบของเฟิร์นที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ สารที่เราจะนำมาทดลองมี 3 ชนิดได้แก่ 1. ส้มแขก 2. มะนาว และ 3. มะขามเปียก โดยมีวิธีทดลองดังนี้ค่ะ เตรียมสารละลาย ส้มแขก มะนาว และมะขามเปียก ที่มีความเข้มข้นร้อยละ 5 โดยมวล ปริมาณ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร และเตรียมน้ำเปล่าทั้งหมด 3 กลุ่ม กลุ่มละ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร กลุ่มที่ 1 ผสมกับน้ำส้มแขก กลุ่มที่ 2 ผสมกับน้ำมะนาว กลุ่มที่ 3 ผสมกับน้ำมะขามเปียก จากนั้นนำเฟิร์นที่ผ่านการต้มเพื่อลอกเส้นใบด้วยน้ำปูนขาวจำนวน 3 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ใบ แช่ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง กลุ่มที่ 1 นำเฟิร์นแช่ในน้ำส้มแขก กลุ่มที่ 2 นำเฟิร์นแช่ในน้ำมะนาว กลุ่มที่ 3 นำเฟิร์นแช่ในน้ำมะขามเปียก เมื่อครบ 24 ชั่วโมงนำออกจากสารฟอกสีจากธรรมชาติ ล้างน้ำให้สะอาด สังเกตสีของเส้นใบ จากการทดลองพบว่าสารฟอกสีจากธรรมชาติที่สามารถฟอกสีได้ดีที่สุดคือส้มแขกค่ะ เพราะสีของเส้นใบมีความโปร่งแสงมากที่สุด และมองเห็นเส้นใบได้ชัดเจนที่สุด รองลงมาคือมะขามเปียกและมะนาวตามลำดับค่ะ
เมื่อทางกลุ่มได้เฟิร์นที่ผ่านการต้มด้วยปูนขาวและแช่สารฟอกสีด้วยส้มแขกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำเฟิร์นดังกล่าวมาเพิ่มมูลค่า โดยการผลิตเป็นสบู่กระดาษจากเฟิร์น ซึ่งมีขั้นตอนการทำดังนี้ เตรียมกลีเซอรีนสำเร็จรูปปริมาณ 50 กรัม ให้ความร้อนจนกระทั่งกลีเซอรีนละลายจนหมด จากนั้นเพิ่มสีและกลิ่นตามต้องการได้เลยค่ะ ซึ่งทางกลุ่มได้ใช้สีและกลิ่นจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ สีเหลืองมาจากขมิ้น และเพิ่มกลิ่นหอมด้วยกลิ่นของใบเตยค่ะ นอกจากนี้ยังเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวด้วยน้ำมันมะกอกกับน้ำผึ้ง คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนกลายเป็นสบู่ จากนั้นนำเฟิร์นที่ผ่านการต้มด้วยปูนขาวและแช่สารฟอกสีด้วยส้มแขกมาวางในถาด แล้วนำสบู่ทาบนเฟิร์นให้ทั่วใบ ให้มีความหนา 5 มิลลิเมตร วางทิ้งไว้ให้สบู่แข็งตัว เมื่อสบู่แข็งตัวทางกลุ่มได้สังเกตว่าเกิดฟองอากาศในสบู่เป็นจำนวนมากทำให้ผิวสบู่ไม่สม่ำเสมอกัน จึงได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม และจากการค้นคว้าข้อมูลพบว่า ในกระบวนการทำสบู่ของขั้นตอนการทาสบู่บนเฟิร์นจะต้องฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์เพื่อไล่ฟองอากาศ ทางกลุ่มจึงสนใจศึกษาความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ที่สามารถลดฟองอากาศในสบู่ โดยแบ่งสบู่กระดาษจากเฟิร์นไป 3 กลุ่ม กลุ่มละ 3 ก้อน โดยกลุ่มที่ 1 จะไม่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ กลุ่มที่ 2 ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% ปริมาณ 5 มิลลิลิตร และกลุ่มที่ 3 ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% ปริมาณ 5 มิลลิลิตร จากการทดลองพบว่าแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% สามารถลดฟองอากาศได้ดีที่สุด เพราะแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% มีฟองอากาศลดลงเฉลี่ย 73.13% ส่วนแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 70% มีฟองอากาศลดลงเฉลี่ย 57% โดยการเปรียบเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่มีการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
ทางกลุ่มได้คิดต่อยอดการทดลองครั้งนี้ โดยนำสบู่ที่ได้มาสร้างรายได้ให้กับโรงเรียน ซึ่งทางกลุ่มได้ช่วยกันออกแบบบรรจุภัณฑ์และโลโก้ขึ้นมาเพื่อบรรจุสบู่ และนำไปวางขายในโรงเรียนในราคาที่นักเรียนทุกคนและผู้สนใจสามารถซื้อได้ค่ะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าสบู่กระดาษจากเฟิร์นที่ลอกเส้นใบด้วยปูนขาว ฟอกสีด้วยส้มแขก และลดฟองอากาศในสบู่ด้วยแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้น 95% สามารถนำมาผลิตเป็นสบู่ที่ไร้สารเคมี ปลอดภัยต่อสุขภาพ และสามารถฆ่าเชื้อโรค อีกทั้งยังสามารถเพิ่มช่องทางการหารายได้ได้อีกด้วยค่ะ
ประโยชน์ที่ทางกลุ่มได้รับจากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. เพิ่มความรู้ความเข้าใจในการผลิตสบู่กระดาษจากเฟิร์น 2. เพิ่มทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ 3. สามารถเพิ่มมูลค่าของเฟิร์นและสบู่ และ 4. เพิ่มมาตรการการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรค สุดท้ายนี้ทางกลุ่มหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสบู่กระดาษจากเฟิร์นจะเป็นทางเลือกใหม่สำหรับคนที่รักสุขภาพ อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเฟิร์นอีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ